ฉันยืนท้ายเรือยอชต์มองพระอาทิตย์ตกดิน จู่ๆมีสายลมพัดหมวกของฉันลอยไป แล้วมันก็ลอยลงน้ำไปเลย ฉันโน้มลงไปที่ข้างเรือเพื่อที่จะคว้ามันเอาไว้ แต่ว่าจู่ๆเรือก็โคลงเคลงโดยแรงของคลื่น ฉันเกือบจะตกลงไปตามหมวกแล้ว แต่ว่าก็มีแขนแข็งแกร่งคว้าเอวของฉันเอาไว้ทัน ไม่ปล่อยให้ฉันร่วงลงไป แค่หมวกไม่คุ้มกับชีวิตของคุณไปเสี่ยงหรอก ฉันไม่รู้เลยว่าการพบครั้งนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของฉันไปเลย ไงคะ ฉันอลิซาเบธ แม่ของฉันเป็นสว ฉันโดนเลี้ยงดูให้เป็นกุลสตรี ฉันเรียนมารยาท เรียนเปียโน เตรียมสอบเข้าวิทยาลัยระดับท็อปที่อนาคตนักการเมืองเขาเข้าเรียนกัน แม่ฉันเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างให้กับฉัน ฉันไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเองเลย ทั้งการเป็นเพื่อนกับใคร เดทกับใครได้บ้างและอื่นๆ ฉันอยากทำให้พวกท่านภูมิใจในตัวฉันก็เลยไม่เคยเถียงเลย การไปเที่ยวนี่เหมือนกับการได้พักหายใจ ฉันเรียนภาษาต่างประเทศมาหลายภาษา และพ่อแม่ก็ชอบส่งฉันไปต่างประเทศเพื่อฝึกฝน วันหนึ่งพวกท่านก็ซื้อตั๋วไปเที่ยวเมืองเล็กๆในยุโรปตะวันออกให้กับฉันค่ะ ฉันอยากจะไปเดินเล่นรอบๆเมืองหน่อย แต่ว่าโจเซฟบอดี้การ์ดของฉันไม่ยอมให้ฉันไปไหนคนเดียวเลยค่ะ อลิซาเบธ เมืองนี้คุมโดยแก๊งมาเฟียเก่าแก่ แค่คิดก็หนาวแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณตกไปอยู่ในเงื้อมมือของพวกมันเข้าแล้วก็ โอ๊ย ฉันทนไม่ไหวแล้ว ตลอดชีวิตของฉันโดนบอกให้ทำนู่นทำนี่เย็นไปหมดแล้ว ฉันตัดสินใจแข็งข้อสักครั้งแล้วก็หนีจากโจเซฟไป วันนั้นฉันเดินไปรอบๆเมือง ในตอนเย็นฉันซื้อตั๋วเรือยอชเพื่อดูพระอาทิตย์ตกดิน คุณเห็นแล้วว่าเป็นยังไงต่อไปตอนต้นวิดีโอ ฉันไม่ระวังและเกือบร่วงลงจากเรือ แต่ว่าสุภาพบุรุษแปลกหน้าปริศนาก็ช่วยฉันเอาไว้ ฉันมองเขาแล้วก็พูดไม่ออกเลยค่ะ ไม่เคยเห็นใครหล่อขนาดนี้มาก่อนเลย ขอบคุณที่ช่วยไม่ให้ฉันตกลงไปนะคะ ใครเจอแบบผมก็ต้องทำเหมือนกันแหละ สำเนียงคุณไม่คุ้นหูเลยมาจากไหนเหรอ ฉันบอกชื่อจริงเข้าไปแต่บอกว่าฉันเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน และเขาก็จูบมือฉันอย่างสุภาพ ว้าว เขามารยาทดีมากๆเลย ยินดีที่ได้พบครับผมสเตฟาน เขาบอกว่าจริงๆแล้วเราอยู่บนเรือของเขา และถามว่าอยากจะดูพระอาทิตย์ตกดินที่สะพานกับเขาไหม ฉันตกลงและไม่เสียใจเลยค่ะ วิวมันงดงามมาก คุณมีเงินซื้อเรือยอชต์ตัวเองได้ไง พ่อผมรวย แต่ผมไม่พูดเรื่องนั้นดีกว่า เวลา 2-3 ชั่วโมงผ่านไปเร็วมาก เราคุยกันทุกเรื่อง สเตฟานทั้งแข็งแรง ฉลาดและหล่อบาดใจ perfect สุดๆเลย เขาทำให้ฉันเชื่อในรักแรกพบ และไม่นานฟ้าก็มืด และเราก็ลงเรือยอชต์ไปกับผู้โดยสารคนอื่น ไม่นะ บอดี้การ์ดของฉันยืนรออยู่ หัวเสียด้วย อลิซาเบธคุณคิดอะไรอยู่เนี่ย ผมออกตามหาคุณแล้วก็กังวลแทบตายเลยนะรู้มะ เขาจับแขนฉันแล้วก็พยายามลากฉันขึ้นรถ แต่ว่าสเตฟานก็มาห้ามเอาไว้ อย่ามาแตะต้องเธอนะ ก็เห็นอยู่ว่าเธอไม่อยากไปกับนาย ฮะ นายเป็นใครไปพ้นเลย ทั้งสองคนมองหน้ากัน แล้วก็มีกลุ่มผู้ชายท่าทางน่ากลัวลงมาจากรถติดฟิล์มทึบๆ และเดินมาหาสเตฟาน มีปัญหาอะไรไหมครับบอส ให้เราช่วยไหมครับ ทำไมถึงเรียกเขาว่าบอสกันล่ะ ฉันไม่อยากให้พวกเขามีเรื่องเพราะว่าฉันเลยบอกสเตฟานว่าโจเซฟเป็นพี่ชายของฉันเองอะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันต้องกลับโรงแรมแล้ว ตอนแยกกันเขาจูบมือของฉันอีกครั้งหนึ่งงั้นฝันดีนะครับคุณผู้หญิง ว้าวนึกว่ามีแต่ผู้ชายในละครที่โรแมนติกกันซะอีกเนี่ยวันต่อมาโจเซฟก็สูดเรื่องพฤติกรรมของฉันใหญ่เลยแต่ฉันก็เมินเสียงบ่นของบอดี้การ์ดตัวเองไปตอนนี้ฉันคิดถึงแต่สเตฟานเท่านั้นน่ะเราอยู่ด้วยกันแค่เย็นเดียวแต่ว่าฉันรู้สึกเหมือนกับรู้จักเขามานานมากๆและเช้าวันถัดมาก็มีคนมาเคาะประตูห้องฉันฉันเปิดออกแล้วพนักงานโรงแรมก็เข้ามาพร้อมกับตะกร้าดอกไม้ห้องของฉันกลายเป็นสวนดอกไม้เลยแล้วค่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่มันมาจากใครเหรอฉันเห็นโน้ตพร้อมกับตะกร้าใบหนึ่งมันมาจากสเตฟานเขาชวนฉันไปกินมื้อเช้าที่คาเฟ่กันนึกภาพออกไหมคะมันโรแมนติกสุดๆฉันแอบออกจากโรงแรมโจเซฟจะได้ไม่ตามฉันมาแล้วไปที่คาเฟ่ที่เขาชวนไปสเตฟานรอฉันอยู่ที่นั่นก่อนแล้วผมหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลย ฉันสารภาพอย่างอายๆว่าฉันก็สลัดเขาออกจากหัวไม่ได้เลยสเตฟานยิ้มแล้วก็โน้มตัวมาหาฉันริมฝีปากของเราใกล้กันมากๆอีกแค่นิดเดียวเขาก็จะจูบฉันแล้วเนี่ยแต่แล้วพนักงานเสิร์ฟก็เอาของมาเสิร์ฟในวินาทีนั้นก็เลยแห้วไปเลยอะ ลองกาแฟใส่ไอศกรีมและอบเชยดูสิคุณต้องชอบแน่ฉันลองจิบดูแล้ว อร่อยมากแต่ว่าสเตฟานทำหน้าจริงจังแล้วถามฉันว่าทำไมถึงโกหกเขาไม่บอกว่าฉันเป็นลูกของสวคุณรู้เรื่องนั้นได้ยังไงโรงแรมที่คุณอยู่เป็นของครอบครัวผมผมรู้เรื่องของแขกที่นั่นทั้งหมดนั่นแหละฉันหน้าแดงแล้วก็ขอโทษที่โกหกเขาฉันบอกเขาว่าฉันอยากจะเป็นสาวธรรมดาสักครั้งเขาไม่โกรธแถมบอกว่าฉันน่ารักอีกด้วยนะหลังจากนั้นเราก็ใช้เวลาเดินเล่นด้วยกันรอบเมืองฉันน่ะมีความสุขสุดๆแต่ว่าไม่นานฉันก็เห็นว่ามีอะไรแปลกๆไม่ว่าเราจะไปไหนคนก็มองสเตฟานด้วยความหวาดกลัวแล้วก็เคารพพวกผู้ชายน่ากลัวที่เราเคยเจอก็ขับรถติดฟิล์มมืดๆตามเราไปทั่วเลยพวกเขาเป็น บอดี้การ์ดของผมน่ะ พ่อแม่อยากให้มีคนคอยดูแลผมตลอดอ๋อเข้าใจแล้วหลังจากนั้นฉันก็หนีบอดี้การ์ดของฉันทุกวันเพื่อไปเดทกับสเตฟานแน่นอนว่ามันทำให้โจเซฟประสาทกินทุกวันเลยเขาไม่ยอมรับแฟนหนุ่มของฉันแต่ว่าฉันไม่แคร์หรอกนะยังไงซะพอฉันอยู่กับสเตฟานโลกทั้งใบก็เหมือนไม่มีอยู่จริงวันหนึ่งเรายืนด้วยกันบนสะพานภายใต้ฟ้าพร่างดาวและสเตฟานก็บอกว่าเขารักฉันฉันรู้สึกว่าตัวเองนั้นโชคดีที่สุดในโลกเลยแต่วินาทีต่อมาเทพนิยายก็กลายเป็นฝันร้ายโจเซฟของเราแล้วเขาก็บอกว่ารู้ความจริงเกี่ยวกับสเตฟานแล้วหมอนี่เป็นตัวอันตรายมากอลิซาเบธเขาเป็นทายาทของแก๊งมาเฟียนะ การเจอกันของคุณกับเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนเขาต้องคิดทำอะไรอยู่แน่ๆฮะไม่อยากเชื่อเลยต้องเป็นการเข้าใจผิดกันแน่ๆแต่สเตฟานก็หลบตาของฉันและสิ่งที่เขาพูดออกมาก็ทำให้ฉันใจสลายเลยถูกแล้วญาติของผมไม่ใช่นักธุรกิจแต่ว่าเป็นมาเฟียแต่ว่าผมไม่ทำร้ายคุณผู้หญิงของผมแน่ นี่ฉันตกหลุมรักอนาคตของหัวหน้าแก๊งมาเฟียอย่างนั้นเหรอเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนในเมืองถึงได้หวาดกลัวเขานักอะให้ตายสิ ขอโทษที่ปิดบังความจริงกับคุณนะ แต่ว่าผมรักคุณจริงๆนะ ฉันไม่เชื่อคำพูดเขาแล้วก็กลับโรงแรมพร้อมกับโจเซฟ ฉันร้องไห้อัดหมอนเป็นวันๆ ฉันรับไม่ได้ที่ตกหลุมรักอาชญากรแบบนั้นน่ะ และสเตฟานก็ยังพยายามที่จะขอโทษฉัน เขาส่งดอกไม้และของขวัญ วันหนึ่งเขายืนอยู่ใต้หน้าต่างห้องฉัน และตะโกนว่าจะไม่กลับจนกว่าเราจะได้คุยกัน และไม่นานฟ้าก็มืด ฝนก็ตก แต่ว่าสเตฟานไม่ยอมกลับ ฉันทนไม่ไหวแล้ว และออกไปยืนที่ระเบียง อลิซาเบธ ผมไม่อยากเสียคุณไป ผมรู้ว่าเรามาจากโลกที่ต่างกัน แต่เราหาทางอยู่ด้วยกันได้นะ ฉันไปอยู่กับอาชญากรไม่ได้ ออกจากแก๊งมาเฟียสิถ้าคุณรักฉันจริงๆ ผมแข็งข้อกับที่บ้านไม่ได้ ฉันเองก็ต้องทำตามสำนึกของตัวเองเหมือนกัน แล้วก่อนสเตฟาน ฉันกลับเข้าห้องตัวเองแล้วก็ร้องไห้อีกครั้ง พรุ่งนี้ฉันต้องกลับอเมริกาแล้วอะแต่ว่าฉันยังเหลือเวลาว่างอยู่บ้าง และตัดสินใจไปเดินรอบเมือง ฉันไปเที่ยวในที่ที่ฉันกับสเตฟานเคยไปด้วยกัน จากนั้นก็มีผู้ชายมาขวางทางของฉันเอาไว้ ไงคนสวย กระเป๋ามีอะไรบ้างอะฮะ นี่ถอยไปจากฉันเลยนะ ฉันตัวสั่นด้วยความกลัว ไม่ได้บอกบริการว่าฉันมาที่ไหนด้วย ก็เลยไม่มีใครมาช่วยฉันได้หรอก แต่แล้วฉันก็ได้ยินเสียงคุ้นๆที่ฉันรักเหลือเกิน ถอยห่างจากเธอซะ สเตฟานเป็นเทพคุ้มครองของฉันเลย เขาปรากฏตัวทุกครั้งที่ฉันมีปัญหาแล้วก็มาช่วยฉันเอาไว้ คุณเป็นลูกชายมาเฟียนี่ผมขอโทษครับ ผมไม่อยากมีเรื่อง ชายคนนั้นซีดไปด้วยความผวา และวิ่งหนีหางจุกตูดไปเลย ฉันอดที่จะอ้าแขนกอดสเตฟานไม่ได้เลยแล้วค่ะ ขอบคุณนะฉันกลัวมากๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็จะมาช่วยคุณเสมอครับคุณผู้หญิง สเตฟานเป็นบอสมาเฟีย และฉันเป็นเด็กดีจากครอบครัวนักการเมือง แต่ฉันโดนเขาดึงดูดเข้าหาเหมือนกับแม่เหล็ก และฉันก็ห้ามความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ เราคืนดีกันและสัญญาว่าต่อให้ระยะห่างเท่าไหร่ก็จะทำลายความสัมพันธ์ของเราไม่ได้ ผมจะแชทหาคุณทุกวันเลยนะ แล้ววันหนึ่งเราจะได้พบกันอีก ไม่นานโจเซฟกับฉันก็กลับบ้าน ฉันโล่งใจมากที่เขาสัญญาว่าจะไม่บอกพ่อแม่เรื่องการผจญภัยของฉัน ขอบคุณนะ ไม่งั้นพ่อแม่กักบริเวณฉันทั้งชาติแน่ คุณเองก็เหมือนน้องสาวผมนั่นแหละ อีกอย่างผมก็ไม่อยากโดนไล่ออกด้วย มีตำรวจเดินมาหาฉันที่สนามบินทำเอาตกใจเลย คุณครับ มีคนเห็นคุณอยู่กับมาเฟีย เขาโดนประกาศจับในอเมริกาและเราอยากจะจับเขาเข้าคุก พอจะรู้อะไรที่ช่วยเราได้บ้างหรือเปล่าครับ เขาเอารูปสเตฟานกับฉันที่สนามบินขึ้นมาให้ดู แต่ว่าฉันไม่อยากให้แฟนฉันเข้าคุกก็เลย ต้องโกหกตำรวจไป ฉันไม่รู้จักเขาค่ะ เขามากอดฉันเพราะว่าจำฉันผิดเป็นคนอื่น งั้นก็ขอโทษที่รบกวนด้วยครับ โอ้ย ดูเหมือนว่าเขาจะเชื่อฉันอยู่นะ ฉันกลับไปที่บ้านแล้วก็ชีวิตดำเนินไปตามปกติ ฉันไปเรียนมารยาทและเปียโน แม่บอกกับฉันว่าฉันต้องเข้าร่วมอีเวนต์สำคัญในเร็วๆนี้ด้วย พวกคนระดับท็อปจะไปร่วมงาน ลูกควรที่จะสร้างความประทับใจดีๆเอาไว้นะ อนาคตของลูกขึ้นอยู่กับงานนี้ แต่ว่าฉันไม่มีสมาธิ เพราะว่าฉันมัวแต่คิดถึงสเตฟานคนเดียวเลย ฉันคิดถึงเขา อะไรก็ทำให้ฉันมีความสุขได้มากไม่เท่ากับข้อความน่ารักน่ารักของเขา ทุกอย่างเป็นแบบนั้นจนแม่ทำให้ชีวิตของฉันกลับตาลปัตร ท่านพาหนุ่มคนหนึ่งมาที่บ้าน แล้วบอกว่านี่คือสามีของฉัน อะไรนะ นี่แอนโตนิโอจ้ะเขามาจากครอบครัวที่ดีมาก พวกเราตัดสินใจว่าพวกลูกต้องแต่งงานกัน ยินดีที่ได้พบครับคุณผู้หญิง เอ้ยทำไมพอเขาพูดแล้วหน้าขนลุกจังอะฉันไม่อยากรู้จักกับแอนโตนิโอเลย โชคไม่ดีนักที่ฉันไม่ได้บอกพ่อแม่ว่าฉันมีแฟนอยู่แล้ว พวกท่านต้องไม่ยอมรับสิ่งที่ฉันเลือกแน่นอน ฉันต้องเล่นละครแล้วก็ไปเดทปลอมๆกับแอนโตนิโอ ทุกคนบอกว่าเราเป็นคู่กิ่งทองใบหยกเลย เขาทั้งดีแล้วก็สุภาพตอนอยู่ต่อหน้าทุกคน แต่พออยู่กันสองคน แอนโตนิโอก็ไม่คิดที่จะปิดบังว่าเขาเป็นคนหลงตัวเองจอมเสแสร้ง พูดตรงๆนะอลิซาเบธ พวกความรู้สึกเป็นของพวกยาจก ดูจากสถานะของเรามันไม่แปลกหรอกที่เราจะไม่ได้แต่งงานเพราะว่าความรัก คนรอบตัวของฉันหมกมุ่นแต่กับเรื่องสถานะอยู่ได้ ความรักของฉันกับสเตฟานนั้นเป็นของจริง และฉันคิดถึงเขามาก วันหนึ่งฉันรู้สึกเศร้าเป็นพิเศษ ยิ่งกว่าวันไหนๆ และสเตฟานก็แชทมาหาฉัน เธอโอเคไหม ทำไมถึงถามเหรอ ไม่รู้สิ ใจฉันบอกว่าเธอมีอะไรแปลกๆไป ฉันบอกเขาว่าเมื่อไม่นานมานี้พ่อแม่ตั้งใจที่จะคลุมถุงชนให้ฉันกับไอ้งั่งที่หลงตัวเองในกระจก และทำเหมือนกับว่าฉันเป็นแค่ของประดับ จากนั้นสเตฟานก็เมินข้อความของฉันไปเลยอ่ะ นี่เขาโกรธฉันอย่างนั้นเหรอเนี่ย แบบนี้ทุกอย่างก็ยิ่งแย่เลย ฉันไม่อยากจะคิดฟุ้งซ่านก็เลยไปที่คาเฟ่ ฉันกำลังดูซีรีส์เกาหลีอยู่ ก็มีพนักงานเอากาแฟใส่ไอศครีมอบเชยมาเสิร์ฟให้กับฉัน ฉันไม่ได้สั่งนะคะ ของขวัญให้คนที่สวยที่สุดในโลกครับ ฉันเงยหน้า และรู้ว่านั่นคือสเตฟานที่เขาติดหนวดมานั่นเอง ฉันอ้าแขนกอดเขาเอาไว้ พระเจ้า นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะปรากฏว่าเขามาเพื่อเยี่ยมฉันนั่นเอง เขามาอยู่ที่นี่ได้แค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่ก็อยากทำให้ฉันร่าเริง เขาติดหนวดเอาไว้เพื่อพรางตัว เพราะว่าเขาโดนประกาศจับที่นี่อยู่ มันน่าเหลือเชื่อมากเลยค่ะ แต่ว่าโรแมนติกด้วย น่ารักที่สุดเลยอะและสเตฟานก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับฉันด้วย ตอนแรกฉันไม่เข้าใจ จนพ่อแม่บอกในตอนเย็นว่าแอนโตนิโอกับครอบครัวไม่สนใจเรื่องการคลุมถุงชนแต่งงานกับฉันอีกต่อไปแล้ว และฉันก็แสร้งทำเป็นเศร้าสุดๆเลยด้วย แต่ว่าในใจฉันกรี๊ดดีใจอยู่ และต่อมาฉันก็โทรหาสเตฟาน นายทำได้ยังไงอะแอนโตนิโอกับผมคุยกันนิดหน่อย ผมบอกเขาไปว่าถ้าเขาไม่เลิกยุ่งกับคุณแล้วก็เดี๋ยวเขาได้เจอกับผมแทน ฉันรู้ว่าสเตฟานอันตรายนะ แต่ว่าฉันก็รักเขาหมดใจ และตั้งแต่ตอนนั้นมา เขาก็มาหาฉันทุกเมื่อที่ทำได้เลยแหละค่ะ โชคดีมากที่เขามีเครื่องบินส่วนตัวใช้ ในที่สุดก็ถึงวันสำคัญที่แม่ฉันให้เตรียมตัวแล้ว สเตฟานคนที่จะมารับฉันออกไปเที่ยว แต่ว่าก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว เขาไม่ยอมมารับสักที ฉันเริ่มกังวลมากๆ จากนั้นฉันก็บังเอิญได้ยินบทสนทนาระหว่างแม่ฉันกับสารวัตรตำรวจแถบนี้ เขาบอกว่าสน.ของเขาตอนนี้จับมาเฟียที่แอบเข้าเข้าออกออกประเทศของเราอยู่เรื่อยๆได้สักทีหนึ่งสำเร็จแล้วในวินาทีนั้นเขากำลังรอขึ้นศาลอยู่ฉันมึนหัวเลยสเตฟานอยู่ในคุกเหรอเขาช่วยฉันอยู่เสมอแต่ว่าตอนนี้ถึงตาฉันต้องช่วยเขาบ้างแล้วฉันขโมยมือถือของแม่แล้วก็โทรหาสถานีตำรวจบอกให้เขาส่งตัวคนร้ายมาให้ลูกจ้างของฉันและฉันก็หยิบกุญแจรถแล้วก็พร้อมไปที่นั่นแต่ว่าโจเซฟก็มาขวางเอาไว้ก่อนผมรู้ว่าคุณจะทำอะไรนะฉันร้องไห้แล้วขอร้องให้บอดี้การ์ดของฉันปล่อยให้ฉันผ่านไปในที่สุดเขาก็ยอมผมอาจจะโดนไล่ออกได้แต่ว่าผมจะช่วยนะเราสองคนไปถึงสถานีตำรวจฉันอยู่ในรถส่วนโจเซฟเอาบัตรประจำตัวไปโชว์ให้ตำรวจดูยืนยันว่าเขาทำงานให้สวจริงๆพวกเขาปล่อยสเตฟานไปใช่สารวัตรรู้เรื่องนี้แล้วเขาอยู่ที่งานกาล่ากับสวครับ ทันทีที่แฟนฉันขึ้นรถมาฉันก็บอกโจเซฟว่าต่อจากนี้จะจัดการเองขอบคุณค่ะคุณเหมือนกับพี่ชายฉันจริงๆเลยทีนี้ไปเถอะฉันไม่อยากให้คุณลำบากแล้วฉันเหยียบคันเร่งแล้วก็พาสเตฟานไปที่เครื่องบินส่วนตัวเลยอลิซาเบธคุณทำอะไรนะฮะ ฉันช่วยให้นายไม่ติดคุกไงฉันรู้ว่าตำรวจคงจะไล่ตามพวกเรามาแล้วฉะนั้นเรามีเวลาไม่มาก คุณกลับไปได้แล้วผมคงจะกลับมาที่นี่ไม่ได้อีกอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอกันแต่ว่านายจะเป็นอิสระแค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้วเราสาบานว่าจะรักกันตลอดไปสเตฟานขึ้นเครื่องบินและฉันก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เพราะว่าคงจะไม่ได้เจอกับเขาอีกแล้วล่ะ ลาก่อนคุณผู้หญิงทันทีที่เครื่องบินขึ้นตำรวจก็มาถึง แม่ผู้กังวลก็ลงมาจากรถตำรวจอลิซาเบธลูกทำอะไรอยู่นะฮะลูกโดนกักบริเวณตลอดชีวิตแน่นอนฉันโดนกักบริเวณอยู่บ้านครึ่งปีเต็มระหว่างนี้ฉันใช้มือถือแล้วก็ไปสนุกที่ไหนไม่ได้เลยแต่ว่าฉันไม่เสียใจสิ่งที่สำคัญก็คือฉันช่วยสเตฟานได้ฉันบอกทุกคนได้ว่าฉันแบล็กเมลโจเซฟไม่ยอมช่วยเหลือเขาจะได้ไม่โดนไล่ออกไงคะหลังจากนั้น6 เดือนแม่ก็ยอมผ่อนลงแล้วแล้วก็พาฉันไปฝรั่งเศสด้วยฉันอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมากจริงๆแม่ฉันต้องเข้าร่วมการประชุมมากมายและฉันเลยต้องอยู่คนเดียวรอบๆปารีสบ่อยๆวันหนึ่งฉันไปคาเฟ่ก็เห็นวิวของหอไอเฟลเฮ้ยสวยจังอยากให้สเตฟานอยู่ดูด้วยจังเลยนะจากนั้นพนักงานก็วางแก้วตรงหน้าฉันกาแฟของคุณได้แล้วครับคุณผู้หญิงเสียงนั้นมันทำให้ใจของฉันเต้นแรงขึ้นมาสเตฟานอยู่ต่อหน้าของฉันฉันน่ะแทบไม่อยากเชื่อเลยนายมาทำอะไรเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่ฉันทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปเลยเขาออกจากแก๊งมาเฟียแล้วก็ย้ายมาอยู่ปารีสและทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟธรรมดานายรู้ได้ไงว่าฉันอยู่นี่ใจผมบอกมาและมีนี่ด้วยเขาเอาพาดหัวข่าวเรื่องสาวกับลูกสาวของเธอมาเยือนกรุงปารีสอย่างเป็นทางการให้อ่านสเตฟานกับฉันยังมีอุปสรรคอยู่มากมายรออยู่ แต่ฉันรู้ว่าเราจะผ่านทุกอย่างไปได้แน่นอนเขาจูบฉันตอนอาทิตย์ตกและรสชาติจูบก็เหมือนกับกาแฟใส่ไอศครีมและอบเชยเลยค่ะ